สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องของพลังแห่งการขอบคุณกันค่ะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจใน episode นี้นะคะ เกิดขึ้นจากการที่ไปฟัง TED Talk ของคุณ Laura Trice นะคะ ฟังแบบเร็วๆของเขาแค่ สาม นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วมันก็ชวนให้เราคิดถึงเรื่องของการขอบคุณนะคะ ว่าการขอบคุณนั้นเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อตัวเราต่อสิ่งรอบตัวเราต่อโลกของเราด้วยนะคะ ซึ่งแค่คำขอบคุณง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะส่งพลังบวกส่งต่อนะคะ จากขอบคุณตัวเองส่งต่อไปให้กับคนรอบๆตัว คนใกล้ๆตัว แล้วก็เริ่มแผ่ขยายไปให้ถึงคนไกลตัวมากยิ่งขึ้นรวมถึงโลกนี้ด้วยนะคะ คำถามก็คือว่าในปัจจุบันนี้ค่ะเราพูดขอบคุณบ่อยแค่ไหนในแต่ละวันของเรา บางทีเราก็หลงลืมที่จะพูดคำคำนี้กับคนใกล้ๆตัวกับตัวเราเอง เราอาจจะขอบคุณตามมารยาทเวลาที่มีใครมาให้บริการเราหรือว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เรา อันนั้นก็อาจจะขอบคุณตามมารยาทนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ขอบคุณจากใจจริงๆ หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีเรื่องที่อยากจะขอบคุณ บางครั้งเราก็ยั้งตัวเองเอาไว้ ไม่ให้พูดขอบคุณออกไป เพราะว่าบางทีมันก็เขิน บางทีเราก็อาย หรือบางทีเราก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไป ว่าเออรู้สึกขอบคุณกับสิ่งนี้ที่คนอื่นทำให้กับเรานะคะ และในทางกลับกันเหมือนกันนะคะ ตัวเราเองบางทีเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะร้องขอให้คนรอบๆตัวของเราเนี่ยขอบคุณเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยณเวลานี้นะขณะนี้เนี่ยเราอาจจะต้องการการขอบคุณจากคนใกล้ๆตัวนะคะ อย่างในตัวอย่างใน TED Talk เนี่ยเขาก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยรอคอยให้ภรรยานะคะ พูดขอบคุณว่าขอบคุณนะที่ทำงานหนักหาเลี้ยงครอบครัวของเราให้อยู่อย่างสุขสบายมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนี้ มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ต้องการอย่างมาก แต่ว่าความรู้สึกนั้นมันไม่ถูก fulfill หรือว่ามันไม่ถูกตอบสนองด้วยคนรอบข้างนะคะ คำถามก็คือทำไมเราถึงต้องรอให้คนอื่นๆมาพูดกับเรา ทำไมเราถึงแบบถ้าเราต้องการอยากจะให้ใครชื่นชม ทำไมเราถึงไม่พูดออกมานะคะ นั่นก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วการพูดขอบคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเขินอายเกินกว่าที่เราจะพูดออกไปได้เนี่ย บางทีเราอาจจะลองสองวิธีด้วยกันนะคะ อันนี้ อันนี้เอ็มลองคิดเองนะคะว่าถ้าเราจะพูดขอบคุณใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะเขินอายแบบไหนมากกว่ากัน บางคนนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะเราขอบคุณคนไกลตัวหน่อย เออรู้สึก comfortable ที่จะพูดออกไปมากกว่า บางที บางคนอาจจะรู้สึกว่าพูดกับคนอื่นแล้วมันเขินๆ เริ่มจากขอบคุณตัวเองก่อนละกันนะคะ อันนี้ใครจะทดลองทำวิธีไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาวิธีที่รู้สึกว่าสบายอกสบายใจที่จะทำ ทีนี้โดยปกติเนี่ยพวกเราก็จะขอบคุณคนอื่นๆอยู่แล้วแหละนะคะเวลาที่มีคนอื่นทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งก็คือเราก็ขอเรียกมันว่าการขอบคุณตามมารยาทเนาะทีนี้เราสามารถฝึกจากการขอบคุณตามมารยาทนะคะหรือตามมารยาททางสังคมแล้วก็เพิ่มความจริงใจแล้วเพิ่มความรู้สึกขอบคุณจริงๆเข้าไปในการขอบคุณนั้นๆนะคะเวลาที่มีใครทำอะไรให้เราแล้วเรารู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆให้ลองพูดออกมาเพื่อที่คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รู้สึกรับรู้ถึงความรู้สึกขอบคุณของเราหรือว่าความรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำกับเรานะคะการที่เราพูดขอบคุณมันแสดงถึงความซาบซึ้งเรารู้สึกยินดีเราเห็นถึงความดีงามที่เราได้รับเราก็เลยพูดออกไปนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะเอมก็จาก อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเราก็ตัดสินใจที่จะไปพักผ่อนท่องเที่ยวในจังหวัดที่เราไม่เคยไปเลยนั่นก็คืออุทัยธานีนะคะเป็นจังหวัดเล็กๆในความรู้สึกตอนแรกแต่ว่าพอไปเที่ยวจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะที่แต่ละที่เที่ยวเนี่ยก็ห่างกันจริงๆมันก็ทำให้เราได้เปิดหูเปิดตานะคะแล้วในวันแรกของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เลือกที่จะไปพักที่โฮมสเตย์นะคะอาจจะเป็นความโชคดีในวันนั้นนะคะที่ไม่มีแขกคนไหนเลยพักที่โฮมสเตย์นี้นะคะเพราะฉะนั้นโฮมสเตย์นั้นเป็นของเราจริงๆแล้วก็เราก็สั่งอาหารจากโฮมสเตย์มาซึ่งเพิ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นโฮมเมดนะคะคุณแม่เจ้าของโฮมสเตย์เนี่ยเป็นคนทำเองอาหารที่เราสั่งก็เป็นหมูกระทะนะคะซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่ามันก็คงเป็นหมูกระทะที่เขาสั่งมาจากข้างนอกอีกทีนึงนั่นแหละแล้วก็เออก็กินตามมารยาทตามแบบให้มันจบๆไปเพราะว่าบริเวณนั้นมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรมากมายแล้วก็การเลือกรับประทานจากที่พักก็ง่ายที่สุดแล้วนะคะปรากฏว่าคุณแม่ก็มีสตอรี่นะคะเล่าให้ฟังว่านี่หมูกระทะเนี่ยคุณแม่จัดเตรียมเองนะคะก็เล่าๆว่าเออจัดเตรียมเองแล้วก็อ๋อค่ะค่ะค่ะเขาคงหั่นผักหั่นอะไรมาเฉยๆนะคะพอเราได้ทานเนาะทานเสร็จเรารู้สึกว่าอร่อยอะ มันเรารู้สึกว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าความอร่อยนะมันเกิดขึ้นจากการที่เราเดินทางไกลมาเราเพิ่งเสร็จจากงานแล้วโหตอนนั้นเป็นเวลาทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มแล้วเราเลยรู้สึกอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าคำหนึ่งที่เราพูดออกไปก็คือคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะหมูกระทะอร่อยมากจริงๆเลยค่ะซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือรอยยิ้มของคุณแม่นะคะเจ้าของโฮมสเตย์แล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมหมูเนี่ยแม่หมักเองเลยนะหมักข้ามคืนเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แบบอันนู้นอันนี้นิดหน่อยแต่ไม่ได้ใส่ผงชูรสหรืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เห็นถึงความ รู้สึกดีใจ การที่เราพูดขอบคุณออกไป มันเหมือนการชื่นชม แล้วก็ซาบซึ้งถึงสิ่งที่เขาทำ จริงๆเราก็เป็นคนเอาเงินไปให้เขาเนาะ เราก็จ่ายค่าหมูกระทะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้นอกเหนือจากการจ่ายเงินก็คือ ถ้าเรารู้สึกว่า เออ รู้สึกประทับใจ รู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกดี เพราะว่าเราไม่ได้กินหมูกระทะมานานมากๆแล้ว โดยเฉพาะหมูกระทะที่ให้ความรู้สึกโฮมเมดจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบหมักแบบอุตสาหกรรมแบบเยอะๆ แต่อันนี้คือเป็นหมูกระทะหนึ่งเดียวที่คุณแม่เขาเตรียมให้เราจริงๆสำหรับบ้านพักของเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็สังเกต ลองสังเกตดูแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยที่เราจะพูดออกไป เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือการฝึกฝนที่เราจะพูดออกมาแล้วก็ได้บอกถึงความรู้สึกในใจของเราให้กับคนรอบๆตัวของเราได้รับรู้ถึงความรู้สึกขอบคุณนั้นนะคะ การขอบคุณอ่ะเราพูดถึงการขอบคุณสำหรับคนอาจจะไกลตัวเป็นเจ้าของคุณแม่เจ้าของโฮมสเตย์ไปแล้วนะคะ ขยับมาใกล้ตัวเรานิดหน่อยก็คือขอบคุณคนใกล้ๆตัวหรือว่าคนรอบข้างเรานี่แหละเวลาที่เขาทำอะไรให้เรา พอเวลาที่เป็นอะไรที่เป็นคนใกล้ตัวเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก เพราะบางทีมันเขินๆ มันแบบมันก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันก็เป็นคนใกล้ชิดอะไม่เห็นจะต้องอะไรกันมากมายนะคะ ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เรามักจะละเลยกันเสมอๆเลย ทีนี้เราอยากจะลองให้คุณผู้ฟังลองฝึกดูนะคะ แม้ว่าในช่วงแรกมันอาจจะเขินๆอายๆนิดหน่อย แล้วก็อาจจะต้องอาศัยความกล้าหาญของตัวเราสักหน่อยในการที่จะชื่นชมนะคะ หรือว่าขอบคุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม อย่างเช่นที่บ้านของเอมนะคะ เอมเป็นคนเริ่มต้นละกันในการพูดขอบคุณในเรื่องที่คนที่บ้านเนี่ยเขาดูแลเรา เช่นเขาล้างจานให้หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว หรือว่าบางทีเนี่ยคนที่บ้านก็เตรียมอาหารเช้าให้โดยที่เราไม่ได้ร้องขอนะคะ หรือว่าซื้อขนมหรืออาหารที่เราอยากกินเข้ามาให้โดยที่แบบเออเราก็ไม่ได้พูดแต่แบบไม่รู้ได้ยังไงว่าเราอยากทานนะคะ แล้วเราก็เริ่มพูดขอบคุณเรื่อยๆทุกวัน เราเชื่อเหลือเกินว่าตัวเอมเองเนี่ยนะคะ พูดขอบคุณคนใกล้ตัวบ่อยมากในแต่ละวัน แต่มันไม่ได้แบบขอบคุณพร่ำเพรื่อนะคะ เรารู้สึกขอบคุณจริงๆที่คนที่บ้านเนี่ยทำสิ่งนี้ให้เรา เฮ้ยขอบคุณนะที่ตากผ้าให้ ทั้งที่จริงๆเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะไปตาก แต่แบบพอมีคนทำให้เรารู้สึกเฮ้ยดีจังเลยนะคะ แล้วรู้สึกอยากจะบอกต่อความเฮ้ยดีจังเลยเนี่ยให้กับคนที่ทำสิ่งนั้นให้เรา การพูดขอบคุณมันก็เหมือนกับการชื่นชมคนคนนั้นซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำให้กับเราอย่างจริงใจนะคะ มันยากหน่อยแหละสำหรับคนใกล้ๆตัว แต่ว่าถ้าเราลองได้เริ่มแล้วนะคะ เราจะเห็น react อันนึงที่คนใกล้ๆตัวของเราเขาก็จะเห็น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขารู้สึกดีแล้วเขาก็อยากจะส่งกลับมาให้เราเช่นเดียวกันนะคะคนที่บ้านของเอมก็มีเหมือนกันนะคะเวลาที่เราทำอะไรให้แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเอาขยะไปทิ้งไปเปิดตู้จดหมายเลยก็ตามนะคะสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือว่าขอบคุณนะที่อุตส่าห์ทำให้หรือว่าบางทีเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราแบบเออจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำอยู่แล้วแต่เวลาที่เราได้รับคำขอบคุณกลับมาเนี่ยมันเหมือนเสริมแรงแล้วก็เป็นแรงใจให้เรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเราอยากจะทำมันต่อไปนะคะแล้วลองนึกดูนะคะว่าถ้าเราทำทุกๆวันทำแล้วเนี่ยคนใกล้ๆตัวเขาเห็นเขารู้สึกดีเขาก็อยากจะทำกลับมาให้เราเหมือนกันแล้วคนใกล้ๆตัวของเราเนี่ยเมื่อเขาเห็นว่าเฮ้ยมันดีนะความรู้สึกที่มีคนขอบคุณเนี่ยเขาก็อยากจะส่งต่อให้กับคนที่ไกลตัวออกไปหน่อยเช่นคนที่โรงเรียนคนที่ที่ทำงานไม่ว่าจะในฐานะการที่เราเป็นหัวหน้าหรือเราเป็นลูกน้องหรือใครก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณและเราก็พูดขอบคุณออกไปจากอย่างจริงใจจริงๆนะคะซึ่งเรารับรู้ได้อยู่แล้วแหละมนุษย์เรามันแยกแยะได้อยู่แล้วแหละว่าคำขอบคุณนั้นเนี่ยมันออกมาตามมารยาทหรือมันออกมาจากใจจริงของตัวเรานะคะพอพูดถึงคนใกล้ตัวคนไกลตัวไปแล้วเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ตัวเราเองก็มักจะหลงลืมที่จะขอบคุณนั่นก็คือตัวเราเองค่ะคนในกระจกที่เราเห็นทุกๆวันบางทีเราก็มักจะรอคอยคำขอบคุณอะไรต่างๆจากคนรอบๆตัวบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องพูดยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้กับตัวเองได้นั่นก็คือการพูดขอบคุณตัวเองค่ะในหลายๆครั้งการเรียนการทำงานก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อแท้แล้วก็บางทีก็อยากจะเลิกไม่ไหวแล้วทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้นะคะซึ่งเชื่อว่าในทุกขณะในการทำอะไรก็ตามของเราเนี่ยมันมักจะมีความรู้สึกนี้ความรู้สึกที่เราต้องการความรู้สึกขอบคุณชื่นชมซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำถ้าไม่มีใครทำสิ่งนั้นให้เราเลยค่ะตัวเราเองสามารถที่จะเพิ่มพลังใจให้กับตัวเราเองได้ผ่านการขอบคุณนะคะวันนี้เป็นวันที่ตอนอัดพอดแคสต์ก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อยนะคะจากงานที่ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยนะคะนานๆทีถึงจะบ่นออกมาแบบดังๆว่าเออเหนื่อยแต่วันนี้พอได้ยินนะคะใน เท็ด Talk พูดถึงเรื่องของการขอบคุณเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจริงๆเราก็ขอบคุณตัวเองได้นี่นะนะคะก็เลยเริ่มที่จะพูดถึงการขอบคุณตัวเองขอบคุณที่ทำงานหนักในวันนี้นะขอบคุณที่วันนี้ตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าแล้วก็รีบมาทำงานให้เสร็จขอบคุณที่ทุ่มเททำงานนี้อย่างหนักเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราขอบคุณตัวเองอย่างจริงใจจากใจจริงของตัวเราเองอะเรารู้สึกดีขึ้นเรารู้สึกความขึ้นขึ้นลงลงในอารมณ์หรือว่าความเหนื่อยล้ามันลดลงแม้ว่าจะไม่มีใคร พูดขอบคุณหรือไม่มีใครมาทำให้ตัวเรารู้สึกดี แต่พอพูดขอบคุณตัวเองแล้วตัวเองกลับรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองดูนะคะ บางทีบางขณะตัวเราเองเนี่ยแหละคือที่พึ่งที่ดีที่สุดในการที่จะพูดขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำ และเมื่อเราขอบคุณตัวเองมากพอนะคะ พลังแห่งการขอบคุณก็น่าจะแผ่ขยายความกล้าหาญไปขอบคุณคนรอบๆตัวได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ คุณแม่ที่รู้สึกว่าฉันคือผู้นำของครอบครัวนะคะ วันหนึ่งคุณแม่ก็อาจจะลองเปลี่ยนใจแล้วก็เพิ่มความกล้าหาญเข้าไปหน่อยที่จะขอบคุณลูกๆนะคะ ที่ช่วยทำงานบ้านให้ แม้ว่ามันจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาอยู่แล้วแหละ แต่คุณแม่ก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณนะลูกที่ทำให้ อย่างน้อยคุณแม่ก็ไม่เหนื่อยในเรื่องนี้ แล้วก็มีแรงพลังที่จะไปทำในเรื่องอื่นๆ ในการที่จะดูแลบ้านของเราให้มันน่าอยู่มากขึ้นหรือว่าคุณสามีที่รวบรวมความกล้าหาญที่จะขอบคุณภรรยาที่เตรียมอาหารเย็นแสนอร่อยไว้รอหลังจากที่กลับจากทำงานนะคะ การขอบคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็ชุบชูจิตใจให้มนุษย์อย่างเรานะคะ ที่กำลังเหนื่อยล้าทั้งกายแล้วก็ใจเนี่ยมีพลังมากขึ้น ลูกน้องอาจจะรวบรวมความกล้าแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือช่วยแก้ปัญหาสำหรับงานในวันนี้ ตัวหัวหน้าเองก็อาจจะรู้สึกขอบคุณลูกน้องสำหรับการทำงานหนักมากๆในช่วงนี้แล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ อาจจะขลุกขลักบ้างแต่มันก็ผ่านไปได้แหละนะคะ ลองคิดดูพลังของการขอบคุณกับคนใกล้ๆตัวกับคนรอบๆตัวของเรา ในที่ทำงานในที่บ้านที่โรงเรียน หรือที่ไหนก็ตามที่เราได้ไปเยือนสถานที่นั้นๆ ได้พบปะผู้คนในสถานที่นั้นๆ การที่เราเพิ่มความจริงใจและความกล้าหาญในการจะพูดถึงเรื่องของการที่เออเราซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำ เรารู้สึกชื่นชมจริงๆ เรารู้สึกขอบคุณจริงๆนะคะ แค่คำว่าขอบคุณมันไม่ได้เสียเงินทองอะไรมากมายเลย แค่กลั่นมาจากใจบวกกับความกล้าหาญที่จะพูดออกมานะคะ บางทีใครบางคนเนี่ยเขาอาจจะรอคอยคำขอบคุณจากเราหรือจากใครบางคนมาตลอดชีวิตก็ได้นะคะ เพียงแค่ถ้าเราลองเริ่มส่งต่อพลังแห่งการขอบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ทำทุกวันมันก็จะเป็นสิ่งที่เรากล้าหาญที่จะทำมันมากขึ้น บ่อยขึ้น จริงใจมากขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่รู้สึกว่าเออฉันอาจจะพูดออกมาไม่เก่ง เราอาจจะเริ่มจากการเขียนนะคะ เราก็เคยพูดกันในหลายๆ อี พี ในเรื่องของการเขียน gratitude diary diary นะคะ ก็คือการบันทึกความรู้สึกขอบคุณหรือซาบซึ้ง ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา บางคนอาจจะเขียนเป็นราย weekly ก็ได้นะคะว่าเอ่อเป็นรายสัปดาห์ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเรื่องไหนที่เรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณบ้าง หรือว่าใครที่ไม่ถนัดเขียนก็อาจจะก่อนนอนก็ลองทบทวนดูสิว่าในวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งหรือมีใครที่เรารู้สึกว่ารู้สึกเออขอบคุณมากจริงๆ ถ้าไม่มีเขาในวันนี้เนี่ยเราคงผ่านพ้นสิ่งนี้ไปไม่ได้นะคะ การที่รู้สึกขอบคุณ การรู้สึกดีกับการมีชีวิตอยู่กับการมีอยู่ของเราในโลกนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆ เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าจริงๆ แล้วก็ชีวิตของตัวเราอ่ะมันมีคุณค่าจริงๆนะ มันไม่ได้เลื่อนลอยอ่ะมันมีคุณค่า มันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ หรือว่าจริงๆแล้วนอกจากเราจะให้แล้วเนี่ย บางทีเราก็ได้รับจากคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็หวังว่าใน อี พี นี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองหันกลับมารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณในเรื่องใกล้ๆตัว เริ่มจากตัวเอง คนใกล้ๆตัว คนในบ้านก่อนนะคะ แล้วก็แผ่ขยายออกไป แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันใกล้ตัวมาก มันยากเกินไป ลองเริ่มจากอะไรที่ไกลตัว แล้วก็ค่อยๆขยับเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้สิ่งหนึ่งที่รู้สึกขอบคุณนะคะ ก็คือขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็หวังว่า อี พี นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่กำลังเหนื่อยล้าท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่มี value เลย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ ลองให้กำลังใจตัวเองผ่านการขอบคุณตัวเราเองนะคะ แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกขอบคุณนั้นให้กับคนใกล้ๆตัวของเราดูนะคะ สิ่งที่เราได้กลับมาถ้าไม่ลองทำก็ไม่มีทางรู้แน่นอนนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีประสบการณ์ในการที่พูดขอบคุณแล้วรู้สึกอืมรู้สึกดีจริงๆนะคะ สามารถมาแบ่งปันกันได้ในทุกช่องทางของ The Infinity เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Blockdit YouTube นะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้หรือว่าใครนะคะที่เป็นแฟนเพจของ Keep Me Busy อยู่แล้วก็เข้ามา direct message คุยกับเอ็มได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ